วันนี้พี่ปอที
มาทำอะไรครับ ตอนนี้หกโมงสิบห้าครับ มาทำอะไรครับ
มาไหว้พระ
อ๋อ มาไหว้พระเหรอครับ อ๋อ พี่เปาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไหว้พระใช่ไหมครับ อืม วันนี้มัน
มาดูขบวน
อ๋อ ขบวนไหน มากับใครมั่ง
หมู่แปด
อ๋อ
นู่นหมู่สาม
โอ้โหเห็นนะ มากับใครบ้างพี่เปาเหรอ
พี่ตอบพี่แดงพี่งาม
อ๋อ เขาทำอะไร นี่ มีอาหาร
พี่ลูกปีไหม
หืม
เขาไปทำไม
ได้ไงไปดูมาดูสิ มาดู
ก็ เก็บไป
เอาเอามีดปาดเบิ่งซื่อๆก็ได้เออบ่ต้องไปเปิดออกบ่ต้องเปิดออกก็ได้
เออ
ไม่นู่น
เอาฝากกดติดตามอะไรพี่เปา
แบ่ง
เอาบ๊ายบายพี่เปาบ๊ายบาย ครับ สวัสดีครับ
นี่ขนมเออเออ